พี่อุ้ยรักพี่บีมไหมโอ้รักทุกคนค่ะไม่ใช่แค่บีมอย่างเดียวอุ้ยรักทุกคนจริงเคยบอกกับบีมไว้แล้วบีมบอกว่าโอเคพี่อุ้ยบีมรับได้ค่ะบีมเข้าใจใช่ไหมคะน้องบีมว่าไงเฮรักทุกคนเลยใครสวยรักหมดใครไม่สวยบล็อกล้อเล่น
ฉันกลัว ความเหงา ฉันกลัวตื่นเช้าไม่เจอใครเลย
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตายจนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ตอนเวลาที่ฉัน
เอ้ย ใครมาวะ
คิดถึงสักคน
สักคน ก็กลายเป็นเธอใครไปตามบีมมาวะ
Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี
ใช่ไหมคะน้องบีม
มีเธอทำอะไรมันก็ดี คือเธอที่คอยปกป้องฉัน
พี่วิรักทุกคนค่ะ
กลางคืนกลางวันก็ยิ้มได้ทั้งวัน เป็นอะไรที่เธอน่ะรู้ทันการอยู่คนเดียว
การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตายจนเธอ
เข้ามา
โอ้ยหลง
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคน
เสียอาการอีกแล้วอะไรปกติ อย่ามโน
ก็กลายเป็นเธอ
เราอะพวกเราอะอย่ามโน
Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี
แวะมาบอกฝันดีค่ะ ใช่เหรอบีมใช่เหรอบีมเก่งแต่หน้าไรเปล่า
การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตายจนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดี มาได้ตรงเวลาพอดี มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคน
นั่นแหละบีมบอกว่าใช่ค่ะนะตามนั้นแหละบีม
ก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ
ก็กลายเป็นเธอ
Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี
ร้องให้พี่บีมหรือเปล่านั่นน่ะเห็นไหมมันถ้านั่นคือความสุขของ FC ก็ได้ค่ะอุ้ยก็ยอมรับก็ได้ว่าเออร้องให้บีมก็ได้ <laughs> ฮะน้องบีมมาทันเวลาพอดีไลฟ์คู่น้องบีมหน่อยบีมไม่สะดวกมั้งคะพี่อุ้ยเลิกรักนะคะเปล่าเลยไม่ได้เลิกรักเลยจริงทุกคนชอบคิดไปเองอะแล้วคือกูจะเลิกรักเพราะแบบทุกคนแซวเนี่ยเหรอจริงปะ เปิดเพลงไทยไม่ได้เลย เปิดเพลงอันนี้แล้วกัน ฮะพี่นวดน้องฟ้าสวัสดีครับ เสียอาการเปล่าเลยนะอันยองยองยองครับ ทำหล่อไม่ได้เลยทุกคน สาวเยอะ เลือกไม่ถูกเลยคนไหนดี หลับตาจิ้มอะ อ่านแต่เมของน้องบีมเอาอ่านทุกคน พี่บีมไลฟ์มาบอกฝันดีหน่อยค่ะ อุ้ยน่ารัก น้องบีมขอบคุณนะคะ ที่เข้าแวะมาหาพี่ฝันดีค่ะน้องบีม เนี่ยว่าฝันดีแล้วค่ะ